หมีหมี
ฮะ
หิ่งห้อยชอบกินอะไรน่ะ
หิ่งห้อยกินหอย ตอนแต่ว่าตอนโตมันตอนที่อยู่บนต้นน่ะมันก็อาจจะกินแค่น้ำหมงน้ำหวานหรือน้ำค้างตามต้นไม้ใช่ไหมแต่ว่าตอนเด็กๆอะมันกินเยอะเลยมันกินหอยน่ะ มันเป็นตัวหนอนเล็กๆแล้วก็มีเขี้ยว เออไปแล้วมุดเข้าไปในหอยเอาเขี้ยวกัดหอย
ฟังน่ากลัวมาก
แล้วก็ หอยมันจะอ่อนย้วยแล้วก็เออเปิดฝาปลิ้นเนื้อหอยออกมามันก็จะกิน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  พอกินเสร็จมันก็มุดออกมาจาก เปลือกหอยกลายเป็นหนอนที่อ้วนขึ้นกว่าเดิม แล้วมันก็ค่อยลอกคราบเป็นหนอนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยสี่ห้ารอบก็สุดท้ายก็เข้าดักแด้แล้วกลายออกมาเป็นหิ่งห้อยซึ่งเป็นด้วงบินบินบินขึ้นไปเกาะบนต้นไม้แล้วก็กระพริบแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยอะไรน่ะ
อ๋อพวกหอยน้ำจืดแบบหอยที่มันเปลือกมันเป็นทรงเจดีย์อ่ะพวกอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออที่เดินเดินไปเดินมาตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่ะฮะอะแต่เดี๋ยวก่อนนะหิ่งห้อยตอนเป็น baby นี่คือก็เป็นหนอนเหมือนกันเป็นหนอน
ใช่ ก็คือ concept เดียวกับ
แต่อยู่ในดินใช่ไหมถึงได้กินหอยได้
ใช่ก็คือ มันก็คือหิ่งห้อยก็คือด้วง เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกวงจรชีวิตด้วงก็ วงจรชีวิตหิ่งห้อยก็คล้ายๆกันอืมตอนเด็กๆเป็นหนอนแล้วก็เข้าดักแด้แล้วค่อยออกมาเป็นด้วง
อืมแล้วตอนด้วงกินอะไรน่ะ
ตอนเป็นด้วงก็แล้วแต่ชนิดของหิ่งห้อยนะ อย่างที่เราบอกบางชนิดก็ไม่ได้กินอะไรมากคืออาศัยว่ากินมาเยอะแล้วตอนเด็กไง
อืม
อืม มันก็สะสมอาหารมาใช้ตอนโตด้วยแต่บางชนิดก็ มีหิ่งห้อยกินเนื้อก็มีนะ อืมที่แต่มัน
เดี๋ยวก่อนเนื้อวากิวอะเหรอ
ไม่ละเนื้อหิ่งห้อยด้วยกันน่ะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเขาเรียกอะไรคานิเอ้ยเอ้ยเขาเรียกอะไรนะฮันนิบาลนี่
ใช่ใช่
แล้วมันกินเพื่อนมันเหรอ
อืม ใช่ ก็ ที่อเมริกาน่ะมี หิ่งห้อยที่เขาเรียกว่าเป็นแบบตัวเมียโฉดน่ะ เฟมฟาเทล
อืม โอ้
ก็คือว่ามันจะใช้ความเซ็กซี่กระพริบแสงล่อตัวผู้มา
อืม
เป็นเราไม่ใช่ตัวผู้ชนิดของมันด้วยนะตัวผู้ของชนิดอื่นอ่ะมันสามารถรู้ว่าตัวผู้แต่ละชนิดอ่ะชอบความเซ็กซี่ในการกระพริบแบบไหน มันก็จะกระพริบตามนั้นแล้วมันจะล่อสมมุติว่าเป็นชนิด ชนิด A มาชนิด B ชนิด C มาอย่างเงี้ยแล้วพอมาเกาะ landing ปุ๊บนึกว่าจะมาเจอสาวปรากฏเจอแบบเป็นปีศาจตัวยักษ์ใหญ่กว่ามันแบบสองสามเท่าอ่ะแล้วก็ขม้ำจับกินเลยนะ
อืม
อืม
อืมแล้วมันความเซ็กซี่ของหิ่งห้อยคืออยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ที่สัญญาณกระพริบน่ะ
จริงป่ะคือไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตาหรือกลิ่นหรือฮอร์โมนแต่อยู่ที่ไฟ
ใช่ ก็ผสมผสมกันแต่ว่าไฟนี่เป็นสื่อสารระยะไกลก่อนพอเข้ามาใกล้ถึงค่อยเจอฟีโรโมนบ้างอะไรบ้าง
อ๋ออย่างนี้หรือเปล่าน่ะการกระพริบแปลว่าฉันพร้อมผสมพันธุ์อย่างนี้หรือเปล่า
เอ่ม
ทำไมมันถึงเซ็กซี่ได้วะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าหิ่งห้อยมันมีหลากมากมายหลายแบบในโลกเรานะ
อืม
อืม
อันนี้คือแค่ตัวอย่างของพันหนึ่ง
หิ่งห้อยกลางวันยังมีเลย เพราะว่ามันจะมีหิ่งห้อยที่อยู่กลางคืนไม่ไหวแล้วค้างคาวก็เยอะไอตัวด้วงไอหิ่งห้อยอื่นที่จะมาจับมันกินก็เยอะก็เลยวิวัฒนาการกลายเป็นหิ่งห้อยกลางวันที่ใช้แต่กลิ่นในการสื่อสารเลิกกระพริบแล้วอย่างเงี้ยก็มีแถมไอตัวไฟกระพริบมันน่ะก็เป็นไฟที่เปิดไม่ติดแล้วแต่ก็ยังเป็นหลอดไฟอยู่ตรงหางเงี้ย
เอ๊ะ อืม อ๋อเหมือนหลอดไฟที่ไส้ขาดไปแล้ว
ใช่เออหลังจากหลายล้านปีผ่านไปก็เป็นซากหลอดไฟแทนที่จะเป็นหลอดไฟที่ใช้งานได้อย่างเงี้ย
แต่ก็ยังติดอยู่ อืมเกะกะจังเลยอ่ะ
เออเพราะนั้นหิ่งห้อยมันมีมากมายหลายแบบนะ
หู เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ว่ามีหิ่งห้อยกลางวันด้วยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าหลอดไฟไส้ขาดไปแล้วแต่ก็ยังคาก้นไว้อยู่
เออ ใช่
<laughs> เออสนุกดี
อืม
<laughs> แค่นี้แหละ